ลือวงศ์ท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองจันทนิมิตรค่ะ ท่านเลขานายกนะคะ ท่านสุพิรักษ์โกษาคารค่ะ และท่านสมาชิกสภาเทศบาลสองท่านนะคะ ท่านแรก ท่านประวิตรศรีสุขวรกุลค่ะ และอีกท่านหนึ่งนะคะ ท่านกิติพันธ์เกี้ยงกรแก้วค่ะ และในส่วนของหัวหน้าส่วนราชการนะคะ วันนี้นะคะนำโดยท่านรองปลัดเทศบาลนะคะ นางอัศนารักความสุขค่ะ หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลนะคะ นางชื่นจิตดาวสุขค่ะ ผู้อำนวยการกองวิชาการและแผนงานนะคะ นางมารุณีสถาพรจตุรวิทย์ค่ะ รักษาการผู้อำนวยการกองสาธารณสุขนะคะ นางอภิชยาชูเชิดค่ะ หัวหน้างานสัตวแพทย์นะคะ นายบรรพตหันษาพันธ์ค่ะ ด้านหลังค่ะ รักษาการหัวหน้าฝ่ายปกครองนะคะ นายชูเกียรติโชติผลค่ะ
นายก
ด้านนู้นค่ะ
จากอบต.ห้วยแม่เพรียง สมาชิกจากอบต.ทุกท่านและผู้ที่เข้า มาศึกษาดูงาน วันนี้เทศบาลเมืองจันทนิมิตรยินดีต้อนรับท่าน รู้สึกท่านเป็นผู้ที่ มีการง่ายๆอยากครับรู้สึกว่ายังหนุ่มยังสาวแข็งแรงดี ครับ ท่าน นัดคุยกับเทศบาลเมืองจันทนิมิตร 9 โมง แต่ท่านมาก่อนและท่านได้ดูวิดีทัศน์แล้ว นะครับ รู้สึกศึกษาเรื่องต่างๆแต่วิดีทัศน์พูดไม่ได้ เพราะฉะนั้นท่านอาจจะมีข้อสงสัยสปนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราท่านมีปัญหาอะไรก็ถามได้นะครับเราเตรียมเจ้าหน้าที่มาแล้วแต่ในเมื่อเจ้าหน้าที่นั่งอยู่ข้างๆพร้อมจะตอบคำถามให้ท่านเท่าที่เจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัตินะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่เมืองจันทร์นะครับ มีอะไรจะถามไหมครับ ขอเชิญทุกท่านถามเลยครับมาแล้วมาถึงจันทบุรีแล้ว
ครับ
นะครับ
จากวิดีทัศน์ที่ได้ดูนะครับ ก็ โครงการที่ได้นำเสนอก็คือโครงการถนนปลอดถังขยะใช่ไหมครับ ก็ครับอบต.ห้วยเพียงนะครับ ก็เป็นอบต.ซึ่ง ก็มีนักท่องเที่ยวมากครับ ก็เราก็มีความคิดเหมือนกันว่าเราจะทำยังไงกับขยะนะครับ ซึ่งช่วงนี้ เรายังใช้การ ให้ประชาชนเนี่ยกำจัดขยะ จุดทิ้งไว้ไหมครับ หรือว่า เราจะทิ้งที่ไหนสมมติอย่างผมเป็นนักท่องเที่ยวมาเนี่ยครับ
ส่วนตามบ้านนั้นเราแจกถังเล็กไป เพราะนั้นท่านดูจากรูปจากภาพวิดีทัศน์ นะครับตามถนนหนทางโดยมากจะไม่มีถังขยะ
ผู้เข้าร่วม
นอกจากเป็น
ประชุมทุกท่านนะครับ แล้วก็กราบเรียนท่านนายกนะครับอบต.ห้วยแม่เพรียงนะครับ จังหวัดเพชรบุรี ท่านสมาชิกสภาและท่าน ผู้ทรงเกียรติทุกๆท่านนะครับ เมื่อกี้นี้เดี๋ยวขออนุญาตตอบเรื่องถังขยะนิดนึงนะครับ คือในส่วนของเทศบาลเนี่ยได้เตรียมในพื้นที่สาธารณะนะฮะอย่างเช่นวัดโรงเรียนนะครับ พื้นที่ที่ว่าจะมีนักท่องเที่ยว เช่นตลาดจตุจักรอย่างเงี้ยเขาก็จะมี ในถังขยะใบใหญ่เอาไว้นะครับ เพื่อรองรับในส่วนที่มี
นะคะรวมทั้ง ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะคะที่เกียรติตอบข้อซักถามนะคะ ช่วงนี้นะคะเรามาทำความรู้จักกับทางอบต.ห้วยแม่เพียงกันบ้างนะคะ
ก็ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่า
กราบเรียนเชิญ
รู้สึกประทับใจนะครับกับเทศบาลเมืองจันทนิมิตนะครับ ตัวผมนะครับเป็นตำแหน่งนักวิชาการศึกษานะครับอบต.ห้วยแม่เพรียงนะครับก็ประทับใจตั้งแต่ก้าวลงจากรถนะครับก็เห็นทุกท่านนะครับให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับเลยก่อนอื่นนะครับผมก็ขอแนะ ครับท่านที่สองนะครับ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยแม่เพรียงครับรองอรุณวันเสือครับ ครับรองอีกท่านหนึ่งนะครับรองแล้ววันนี้เราก็มีเลขาด้วยนะครับ ท่านเลขา ครับแล้วก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการของเรานะปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับนายชุมพลอุบลน้อยครับ เกตแล้วก็นอกจากเรามี ครับแล้วก็มีตัวแทนอสมนะครับที่เดินทาง มาในวันนี้นะเป็นตัวแทน
ครับจังหวัดจันทนิมิตนะครับ แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการนะครับ แล้วก็ผู้เข้าร่วมนะครับ อบรมทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นต้องแจ้งให้ทราบนะครับอบต.ห้วยเพียงเนี่ยเป็นอบต.ที่ไม่ใช่เป็นอบต.ที่ใหญ่นะครับเป็นอบต.ที่ก็ถือว่าไม่เล็กนะครับก็